สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
มาดูจ้ามากิน ข้าวปุ้นซาวน้ำกันจ้า นี่ กับผักยอดผักกระถินนะคะ เมื่อกี้ ถ่ายไปแล้วหนึ่งนาที โทรศัพท์ความจำเต็มนะคะ
ความจำเป็นก็คือจำเธอไม่ได้ค่ะ
จำเธอไม่ได้
จริงๆจำคนนี้ไม่ได้ค่ะ
อือหือ หืมแซ่บมาก ว่าแล้วลืมอะไร
ฮะ
ลืมผักบุ้ง
อ้าวตก
อือหือ
อืม ว้าวคำใหญ่ๆแซ่บๆแซ่บ
ถ่ายรอหน่อยนะแป๊บนึงนะ
ไปไหนคะ เผ็ดเหรอ เผ็ดนะคะกินน้ำไปแล้วค่ะ
พริกไม่แดงนะคะ แต่ว่าเผ็ดมาก เผ็ดไหมคะน้องอิง
ไม่ค่ะ
ของแม่เติมพริกไง อือหือ น่าจะ อือหือ
แซ่บๆ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากๆเลยค่ะ
อืม แซ่บมาก
แซ่บ
อะไรคะ
เผ็ดจนหมดแล้วเหรอจะหมดแล้วอะ
พริกแม่ ของแม่จะหมดแล้ว
ก็เธอเผ็ดนะคะเธอก็เลยกินคำใหญ่ๆแซ่บๆแซ่บๆ